วันไหนที่แฟนเรายังบ่นเราอยู่แปลว่าเขารักเรานะครับ แต่วันไหนที่เขาไม่บ่นแล้วอันนี้ระวังให้ดีนะครับ ทุกครั้งที่แฟนบ่นนะ จุดประสงค์นะครับ มีแค่อย่างเดียวครับ เขาอยากให้เราเปลี่ยนครับนะ เพื่อที่จะยื้อความรักของเราไว้ได้นะครับ แต่ผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่จะรำคาญนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเดิมๆนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนแปลงนะครับ เขาจะไม่บ่นเลยนะจำไว้นะครับ แต่เราเองนะที่มีข้ออ้างต่างๆ นานานะครับ ที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเขาก็เลยบ่นแต่เรื่องเดิมๆครับ ถ้าเราเปลี่ยนนะจบเลยทุกอย่างนะครับ เราต้องดูผู้หญิงว่าการจากมาของเขาอะครับ เขามาจากไหนนะครอบครัวเขาเป็นแบบไหนนะครับ พ่อแม่เขาเป็นแบบไหนเขาจากเพื่อนมาหรือเปล่านะครับเขายอมทิ้งบางอย่างมาอยู่กับเราแปลว่าเขารักเราครับนะ อย่าไปว่าเขาเลยนะครับ คุยกันดีๆเนาะโอเค ขอบคุณทุกคนครับ บ๊ายบาย